อ่ากับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านอยู่กับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมวัยรุ่น วาย ทู เค วันนี้อยู่กับเกมเดิม Jurassic Park ของเรานั่นเองหรือเกมอาณาจักรจูราสสิกนั่นเองนะครับ รอบที่แล้วไหลนอกแบบว่ากระจุยกระจายวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกมนี้พกทุนมา หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มเติมปกติเอามา ห้าพัน วันนี้จะมาไต่ bet สองร้อยให้น้องๆดูเฮ้ยไม่เปิดเทอร์โบดีกว่าลุ้นไปด้วยกันรอบนี้ อ่ะ bet มันสูงอะนะก็ ค่อยๆหมุนกันแล้วกัน ยังไงช็อตแรกเงียบไปก่อนเค เออ หุย เฮ้ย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  เปิดมาก็งี้เหรอ เฮ้ย หมื่นเจ็ดเลยเหรอเดี๋ยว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 ขอทำความเข้าใจ เมื่อกี้หมื่นเจ็ดใช่ปะ เอามาหมื่นเดียวได้สองหมื่นเจ็ดละ งั้น ลุยสิรออะไรอ่ะเออ รออะไรอ่ะ ก็ถ้ามันมาอย่างนี้ก็ถ้ามันมาง่ายก็กดฟรีเกมอย่างนี้ไปเลย เอาแบบเฟี้ยวๆไปเลย เออรอบที่แล้วเราไม่ได้ดูฟรีเกมมาคลิปนี้เราได้ดูฟรีเกมละ เอาดิซื้อฟรีเกมให้เด็กมันดู เออ ยังไงไดโนเสาร์ เออบวกมาอีกรอบก่อนบวกมาอีกรอบก่อน ยังไงยังไง เออบวกมาอีกรอบก่อนบวกมาอีกรอบก่อนยังไง โอ้โหเงียบเชีย อุตส่าห์ซื้อเนี่ย เออเจไปก่อนเจไปก่อน เค ก็ยังดียังดีเพิ่มคูณไปเรื่อยๆลูกเพิ่มคูณไปเรื่อย เออนกมาแล้วเว้ยช็อตนี้ โอ้โห ไม่ไหวฮะช็อตนี้ ขอแบบ เหมือนตอนแรกได้ปะขอแบบว่าช็อตเหมือนตอนแรกเลยอะ เออขอแบบแตกๆเหมือนตอนแรกได้ปะเอ้ยแต่ก็หมื่นสามนะใกล้ถึงทุนแล้วนะแต่ซื้อไปตั้งหมื่นห้านะ จะให้แค่นี้เหรอเพื่อน เอออย่างน้อยก็ขอทุนหน่อยดิ ได้ปะขอทุนหน่อยได้ปะ หกสิบแล้วนะ เออ โอ้โห แล้วจอดนี้ผมขาดทุนครับผมซื้อหมื่นห้าผมได้คืนหมื่นสี่ขาดทุน ยังไงดี โอ้โหแล้วขาดทุนด้วย ขาดทุนแต่ข้างนอกยังกำไรไม่สนละหมื่นห้าเหมือนเดิมอะ เอาให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยวันนี้ ก็เอาดิ ขอสักห้าหกตัวไปเลยไป เออห้ามาละอืม เอ้ยละหก สั่งได้เหมือนตาเห็น เอาดิ สิบสองรอบ ไม่ซิงก็สีพี่ดอมเคยบอกไว้ สิบละ เก้า ร้อย แค่หลักร้อยหรือหมื่นห้าแค่หลักร้อย โอ้โหเราเงียบอีกช็อตนี้แล้วเงียบยาวๆเออบวกมาก่อนบวกมาก่อน คูณหกแล้ว โอ้โห ขอเถอะขอสักโป้งเถอะ มันเงียบไปอ่ะอุ้ยนก เฮ้ย ขอสักเปี้ยง แล้วเป็นไง ขอมันสักเปี้ยงเปี้ยงเดียวเกิดปะล่ะ เปี้ยงเดียวเกิดปะล่ะ เฮ้ย ห้าหมื่นเลยเหรอ เฮ้ยเกินไป โอ้โหห้าหมื่นยี่สิบบาท อืม เกินไป โอ้โห โคตรเกิดเมื่อกี้ผมยังงงช็อตเมื่อกี้ไม่หายเลย ห้าหมื่น เหลืออีกสี่รอบ โอ้โห เหงื่อแตกพักเลยช็อตนี้ โอ้โห เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า โอ้ยห้าหมื่นเลยเหรอ โอ้ยห้าหมื่นไม่ใช่เงินน้อยๆนะทุกคนเอาจริงแล้วอะ ห้าหมื่นไม่ใช่เงินน้อยๆนะ จังหวะมันมาเฮ้ยไม่ใช่ดิกดผิดอัน จังหวะมันมาก็ลุยต่อแค่นั้นแหละ เออห้าตัวรอบนี้รอบนี้ห้าตัว เอาดิ มาแบบเมื่อกี้อีกรอบสิ เออขออีกแบบเมื่อกี้ ขอแบบเมื่อกี้ได้ปะ อุ้ยนก อุ้ยไม่มาแบบเมื่อกี้อะนก โอ้โห โอ้โห เริ่มมาเอางี้สักทีเลยนะ Jurassic Park เออ เพิ่มคูณอ่ะถือถือว่าเพิ่มคูณ คูณเจ็ดแล้วนะ โอ้โห คูณแปดแล้วนะ โอ้โห ก็ยังเงียบยังศูนย์บาทเหมือนเดิม โอ้โห คูณสิบแล้วนะ โอ้ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าทำร้ายจิตใจกันเกินไปหรือเปล่า เฮ้ โอ้โห ดอกเดียวเค เคดอกเดียว เป็นไง แต่ก็ยังไม่เท่าดอกเมื่อกี้ แต่ก็ เป็นไง เป็นไง เรียกได้ดั่งใจปะเรียกได้ดั่งใจปะ โอ้สองหมื่นเอ็ด แบบผิวๆเลยอะสองหมื่นแบบผิวๆเลย เหลือสามรอบเอาดิ เอามาหมื่นเดียวได้เจ็ดหมื่นแล้ว กำไรหกหมื่นแค่นั้นแหละ โอ้ย เจ็ดหมื่นหก หืม โคตรเกิด เออเพิ่มรอบไปอีกหนึ่ง โอ้โห เออนกนกนกมาทิ้งทวน โอ้ยแปดหมื่นเอ็ด กำไรเจ็ดหมื่น หลับฝันดีอีกแล้วผม หลับฝันดีอีกแล้ว โอ้โหสามหมื่นเอ็ด ซื้อหมื่นห้า เกิดปะล่ะ เกิดปะล่ะ กำไรเจ็ดหมื่นวันนี้พอละพอแค่นี้ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ